ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับรถนะครับ Honda NSX-R นะครับ ปี 1992 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นไฟแบบ Pop Up เลยนะครับผม ในสมัยนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงรถแรงๆของ Honda เนี่ย ต้องมีชื่อรถคันนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือ Honda NSX นะครับ มันถูกขนานนามว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ของ Honda กันเลยทีเดียวนะครับ เอาละโอเค ด้วยสัดส่วนที่สวยงามนะครับ ประกอบกับไฟ pop-up ที่โคตรเฉี่ยวในยุคนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดดีจริง ๆ เลยนะครับ ดูตัวรถดีครับ โคตรเตี้ยนะครับ สมกับเป็นรถสปอร์ตจริงๆนะครับ เอาละโอเค วันนี้ไม่พูดมากแล้วนะครับ เราก็อย่ารอช้าไปแต่งมันกันเลยดีกว่านะครับ ไป มาครับก็เข้ามาในหน้าแต่งแล้วครับไฟเปิดขึ้นมาแบบปลือๆครับตาปลือนะก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่ารอช้ากันเลยมาทำให้มันสุดกันดีกว่านะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
มาแล้วครับในส่วนของเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ แล้วเราก็มาดูชุดแต่งกันดีกว่านะครับ Wide Body นะฮะ ทีเด็ดเลยนะครับ Rocket Bunny นะครับ ดูซะก่อน ดูซะก่อน ดูนี่สิ โอเคใส่เข้าไปครับ มาดูในส่วนของสปอยเลอร์ครับ ไม่น้อยหน้าแน่นอนครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ เข้ากับ ชุดแต่ง รอบๆเลยนะครับโอ้โหโหลดแทบติดพื้นนะครับ ไปใส่ไปครับ แล้วทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งอุปกรณ์จาก 276 แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 619 แรงม้าเลยนะครับ มาเลือกดูลายแจมๆกันหน่อยนะครับ โอเค แจมๆเลยก็สีเทาอันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ญี่ปุ่นแบบจัดๆครับ ข้างๆมีเขียนว่า VTEC ด้วยนะครับ VTEC นะครับ ข้างหน้า เขียนว่าอะไรไม่รู้นะครับฟักอะไรสักอย่างครับ แกงฟักอะไรหรือเปล่าครับ ไปครับ เดี๋ยวลองดูหน่อย อย่างเท่อะดูดิ โอ้โห เท่จัด สวยจัดอะ รถเก่ามันสวยขนาดนี้เลยเหรอครับ แหมเยี่ยมจริงเลย เดี๋ยวเราไปเจอในสนามแข่งกันดีกว่านะครับไป มาครับ Street Racing เช่นเดิม ช่วงนี้คือความสวยงามเลยครับ โอ้โห โหลดอย่างเตี้ยนะครับ รถมันเตี้ยเลยครับ ใส่ wide body เข้าไปยิ่งไปใหญ่เลยฮะมาครับ ด่านฝน พายุเข้าจะเป็นอย่างไร ไปครับ ลมกำลังดีเลยครับ ฮูนิแกนฮูนิทรัค อุ้ยมันเบียดเราไปชนรถชาวบ้านเรียบร้อยครับตรงนี้ไม่ได้เลี้ยว โหรถหมุนไปเลยครับ มาแก้ตัวกันใหม่นะครับ โอ้โห อาการออกอย่างเห็นได้ชัดเลยครับถนนลื่นนะ แย่เลยทีนี้แย่เลยแย่เลย ไปครับสู้เขา Honda NSX นะครับ ไปครับ ไปครับเฟอร์รี่จากเมืองญี่ปุ่นครับไป เอาจริงเป็นรถที่สวยมากเลยนะ กาลเวลาทำอะไรคันนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ รูปทรงที่ถูกออกแบบมาอย่างดีฮะ ไปครับ มาใส่ชุดแต่งยุคสมัยใหม่ก็ยังเท่อยู่นะ เนี่ยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยเสียจังหวะ ถลายออกนอกครับ โดนแซงบานเลย เรียบร้อยไป มาใหม่ครับ ต้องเลี้ยวให้ดีหน่อยนะ ยังเดือดเลยว่ะ เดือดจริงเดือดจริง ไปครับ สไลด์ มาแล้วครับ สไลด์ สไลด์ เอาอยู่ครับ ลากยาวครับทางนี้ที่รอคอย ทางนี้ที่รอคอย ลากยาวกันไป ลากยาวกันไป273ว่ายังไง ว่ายังไงครับ280โอ้โหตามยากมากคันแรก มันเลี้ยวเข้าไปแล้วครับ มาครับยังพอมีหวังนิดนึง รถชาวบ้าน โอ้โห เลี้ยวโค้งที่ความเร็วสูงเกินไปครับสะบัดเล็กน้อยนะ แหม แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับ ได้ที่2นะสำหรับเลสแรกนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ผิดพลาดกันไป 2-3 ทีนะครับก็ยังวิ่งได้ดี แต่ให้อภัยได้ครับรถคันนี้สวยมากนะดูดิ สวยจัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไป นะครับ มาครับเจอกันอีกสักเลสหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงในค่ำคืนนี้ นะครับโอ้โหเจอกันแต่รถแรงๆครับคู่แข่งก็จัดเต็มกันเหมือนกันนะฮะ ว่าไงครับเบียดกันใหญ่เลยเบียดกันใหญ่เลย มาครับโค้งแรกผ่านไปด้วยดี ตามไปครับ ตามไป เบรก โอ้โหสไลด์ คันนี้ดูเหมือนจะได้ต้นนะฮะ ปลายต้องรอไหลหน่อยเอา เบียดกันอย่างนี้ได้ไง สไลด์ครับ ทำงี้นิสัยไม่ดีเลยนะขอทิ้งหายเลยละกัน ไปกันต่อครับ มา ไหลกำลังไหลกำลังไหล กำลังไหลเลย ยังไม่ทันอยู่ดี โค้งนี้เบรกเต็มที่มาครับ เข้าไปได้อย่างสวยงาม เอาชนซะแล้ว ขอแซงเลยละกันครับคนที่กำลังเสียจังหวะแบบนี้ ชอบเลย ตามคันแรกไปครับ โอ้โดนจี้อยู่ตอนนี้โดนจี้อยู่โค้งนี้ว่าไงเบรก ไปครับ ตัดโค้งนี้ไปเรียบร้อย สวยๆกันไป แหม นำแล้วครับ กด downforce มาสุดเลยครับทั้งหน้าทั้งหลัง มันเลยเหนืดๆหน่อยนะฮะ มาครับเบรก โอเค ถึงจะแต่งมาเต็มแล้วแต่มันก็ไม่กระชากอะไรจนเกินไปนะครับ มันก็ค่อยๆไหลของมันไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคดี ขับได้ดีครับ คุมง่ายอยู่นะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเพิ่งเล่นรถคันนี้เป็นครั้งที่2นะครับ เคยเล่นมาทีหนึ่งครับเมื่อนานมาแล้วครับหลายเดือนมาแล้ว ตอนนั้นคุมไม่ได้เลยนะครับ เล่นไม่ค่อยเป็นนะ โอเคถึงเส้นชัยกันแล้วครับป่ะ สวยงาม โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับ กับซุปเปอร์คาร์ของญี่ปุ่นนะครับ แม่มันสวยดีจริงๆเลยนะครับ กับ wide body นี่ที่เข้ากับมันสุดๆเลยนะครับ สุดจริงครับ สวยมาก สวยมาก ชอบเลยครับ หลังจากเล่นคลิปนี้ไปก็โหคงจะหยิบมาเล่นหลายทีเลยครับ รู้สึกชอบขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ